จ้าเอก
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดทางพุ่นอากาศเริ่มเย็นบ่
<laughs> หลังใหม่ไปละครับ เกี่ยวเขา
<laughs> โอ้สู้ๆเด้อกันว่าเกี่ยวข้าวอ่ะ
<laughs> โอ้ยแดดร้อนครับมื้อนี้ซุมื้อบ่ปานนี้
ค่ะ จ้า แม่นค่ะตกบ่ายมาแดดร้อนร้อนสู้ๆเด้อ
ครับสงสัยเกี่ยวยังขึ้นเอาครับเดือนแจ้งอยู่
แม่นอยู่ค่ะไต้แบตเกี่ยวเอาเนาะ
ครับ
จ้าจ้า
<laughs>
เอาว่าจังไดเฮาโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายก็บ่อยากให้จิ้มตัวเก่าเด้อครับบักอันตัวผมให้ไปที่แรกๆกันศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะที่ผมว่ามันมีโอกาสเบิ้ลนั่นนะครับ
แม่
อืม
ค่ะ
ผมก็ยังปักหลักเดิมว่า เบิ้ลครับ เบิ้ลได้ครับ
อืม จ้ามาเบิ่นได้
ครับ มีโอกาสเบิ้ลได้สูงเลยครับ
อื
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับกันว่าคิดว่าเบิ้ลอยู่
ม จ้า
ครับ
ค่ะบัดที่นี่อั่น
ก็เพราะว่ามันเป็นวันพระเนาะเออแม่งยังเป็นวันพระอยู่นะครับในในตามจริงอ่ะมันจิเอ่อเป็นแรมหนึ่งคำอยู่ล่ะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งแรมนะครับ
อืม จ้า
อืม
อืม
ครับ
ค่ะคันอันเบิ้ลก็คือศูนย์หนึ่งหนึ่งแม่นบ่จ้า
มีอยู่ครับศูนย์หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งศูนย์ศูนย์น้ำเนี่ยครับ
อืมบักหนึ่งร้อยสิมาอีก
<laughs> อย่าว่าเลขที่บ้านเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยอย่าว่าลูกหลานให้เลขที่บ้านไปเด้อเลขเนาะนี่ล่ะมันมักออก
ค่ะอื
<laughs> ครับ
มศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์
อืมมัน ครับ
จ้า
อ่าคันบ่เบิ้ลคันบ่เบิ้ลมีให้อยู่ครับคันบ่เบิ้ลนี่มีเก้าศูนย์สามเนาะครับคันบ่เบิ้ลเนาะ
อืมเก้าศูนย์สาม
ครับที่จริงมันมันผมตัดออกมาจากเอ่อหกเก้าแปดเรื่องแปดสามหกหกสามแปดจริงๆนะครับผมตัดมาให้มันเหลือคิดว่าเหลือแขนแขนเออว่ามันหมกหวกเลยครับนี่
จ้า อืม จ้า ค่ะอืมจ้าสองตัวสองตัวก็สิเก้าสามแล้วก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งแม่นบ่จ้า
ครับ ครับ
อ๋อ
กลับกลับเลยเด้อครับกลับเอาเองเด้อ
ค่ะตัดไปตัดมากลับเอาเนาะ
ครับ
เพราะว่า
ตัดตัดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์น้ำเนี้ยแต่ว่าผมว่ามีโอกาสเบิ้ลผมเลยว่าให้ไปศูนย์ศูนย์สิเน้นไปที่ศูนย์ศูนย์นะครับกับหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ
อืม อ๋อ จ้า
อืม
อือ
ตามเลขตัวเดียวกันแหละครับแต่ว่าเบิ้ลซื่อๆครับ
จ้าค่ะ อืมโค้งสุดท้ายเราก็สิมีประมาณสามหางแค่นี้แม่นบ่จ้า
แม่นครับสามตัวสามหางแค่นี้ครับมันก็ซ้ำ
อืม
<laughs> ซ้ำเลขตัวเดียวกันเอาพิจารณาเอาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
อ่าเลขก็จะ
ลงทุนหน่อยครับลงทุนหน่อยแต่ว่าขั้นบนล่างความนี่ก็บ่หน่อยคือกันเด้อเนาะ
แม่นแม่นอยู่ค่ะแต่มันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
อืมจ้ะ
เอา
ค่ะค่ะ
คันว่า คันคันว่าว่าเบิ้ลนี่ก็คือว่า เออเก้าสามนี่ก็มันก็ถิ่มบ่ได้กันแหละครับที่จริงผมตัดออกมาตัดออกมาหลายโพดบ่แต่ว่าก็คิดว่าบ่หลุดนะครับคิดว่าบ่หลุด
จ้าก็บ่หลายดอกเก้าสามศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งคือมันเป็นเลขเบิ้ลแหมจ้ะก็ถือว่าเป็นตาลงทุนอยู่เดะ
ครับ ครับ
เนาะ
ครับก็เอาลงล่างน้ำนี่เด้อครับเด้อ
จ้า
ตัดบนตัดล่างเนี่ยมันก็บ่หลายดอกครับเพราะว่าเฮ็ดจังใดก็สิกลับศูนย์ศูนย์ก็กลับไปทางล่างกลับหนึ่งหนึ่งก็กลับไปทางล่างน้ำเนี่ยกันไว้จักหน่อยนะเด้อครับเด้อส่วนมากผมก็สิให้แต่บนเนาะ
แม่นค่ะติดรางไว้นำแหน่เด้อเพราะว่าบ่แน่นอนเนาะ
เออ ครับติดล่างไว้น้ำ
จ้า
บัดนี้เก้าสามนี่เอาไปลงล่างนะครับเก้าสามสามเก้า
จ้า
คือว่าเน้นเน้นให้ไปทางล่างนะครับ
อืม จ้าโอ้ค่ะ
กันบนไว้น้ำจักหน่อยเนาะครับเนาะเออกันไว้จักหน่อยกันบนแต่ว่าคิดว่าเพิ่นสิอยู่ล่างนะครับเก้าสาม
จ้า จ้า ค่ะคือ
ครับ
ต่อยบนรางไว้นำนั่นล่ะเนาะเพื่อความชัวร์เนาะอ๋อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลาผมสิปั้นปั้นเน้นๆให้ชุดเดียวบนเนาะครับเนาะ
จ้า
ปั้นเน้นๆให้ชุดเดียวบนนี่คือหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
อ๋อหนึ่งศูนย์ศูนย์ยังคงเดิม
โอ้ยว่าสิว่าจังไดเนาะอย่าว่าบ่มักนำเด้อมันเคยออกเด้ว่าหันก็ออกศูนย์ศูนย์เห็นว่าศูนย์ศูนย์ผมให้ไว้แต่งวดก่อนมันมาออกน้ำก้นนั่นนี่แหละครับการทำมุมของมุมดาวสัมพันธ์ตามตำราโหราศาสตร์จังใดจังใดมันก็ต้องมาผมก็บอกไว้อยู่ว่าเออให้ตามในเด้อศูนย์ศูนย์แม่นว่าครับผู้ใดติดตามผมก็สิผมก็สิบอกไว้ดอกว่าคันว่ามาให้ตามงวดนะแม่นว่าครับ
จ้า อืม จ้า ค่ะ
มันก็ไม่ดีแล้วครับเนาะ
อืม
นี่ละมันออกมาแล้วก็ศูนย์ศูนย์มันออกล่างบัดนี้สิเพิ่นอาจสิมาบนก็ได้นะครับ
โอ้จั่งใดก็ฟันให้เม็ดเดียวหนึ่งศูนย์ศูนย์ให้ตัดเลนเอา
ครับผม
โอ้ย
เออ
จ้าเอาจั่งใดงามบ่งามก็ต้องซื้อล่ะคันไปตามดวงดาวเนาะสูตรโหราศาสตร์
โอ้ ครับครับ
ค่ะจ้าโอ้
หลุดยากอยู่ครับหลุดยากอยู่ผมว่าหลุดยากครับคันว่าเบิ้ลก็สิเท่านี้ละเก้าศูนย์สาม
จ้า
แต่ว่าครับเพราะว่าตัดหกตัดแปดทีมเลยเนี่ย
พิจารณา ค่ะ
ตัดหกตัดแปดออกไปแล้วเหลือนี่แหละครับเหลือแขนแขน
โอเคจ้าจั่งใดก็นี่ล่ะพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะงวดนี้ก็ให้เฮงปังๆเด้ออเอกเด้อให้ได้เฮแหน่ศูนย์ศูนย์มาโลดหนึ่งหนึ่งก็มาโลดเนาะ
ครับ ครับอยู่ในนี่แหละครับจังได้ก็ต้องมาแหละครับว่าว่าหลุดดอกครับผมว่าเอาพิจารณาเอาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งน้ำลูกน้ำหลานด้วยคันว่ามักก็เอาติดมือติดยังไงจักหน่อยเพราะได้ค่าหมาค่าฟู่มันบ่หลายตัวหรอกครับเด็กตัวเดียวแหละแต่ว่ามันมันเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ชื่อง่ายๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะเอาจั่งใดก็เฮงๆเนาะอเอกเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีจ้า เดี๋ยวสาบานาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายทางอเอกให้ฟังอีกเด้อค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด อเอกเพิ่นให้โค้งสุดท้ายคือ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ และ เก้า ศูนย์ สาม พี่น้อง เพิ่นตัดให้คือ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง แค่นั้นสำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นลายมือของอเอก ฟังเสียงสัมภาษณ์ให้จบเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นมั่นใจว่าจังได๋ก็มาเบิ้นค่ะ ศูนย์ศูนย์เพิ่นเพิ่นฟันให้เลยหนึ่งศูนย์ศูนย์จังใดก็มาเพิ่นว่า แต่ว่าสาบานาว่าให้ซื้อทิ้งไว้เบิดคู่โตล่ะค่ะ เลขเพิ่นก็บ่หลายหางต่อยล่างต่อยบนไว้นำเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเก้าสามสามเก้าให้หนักล่างศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งให้หนักบนค่ะก็จะมีประมาณนี้เด้อค่ะสำหรับตัวเลขอเอกโค้งสุดท้ายกะบ่หนีไกลเด้อค่ะ ตั้งแต่ต่องวดอเอกเพิ่นให้มากะนี่ล่ะค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่เพิ่นให้มาตั้งแต่ต่องวดเลยเด้ค่ะ เดี๋ยวสาบานาสิเปรียบเทียบเนาะค่ะต่องวดเราก็อ่าอ่าโค้งสุดท้ายให้เบิ่งพร้อมเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะสาบานาเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อค่ะอ่าต่องวดนี่สิเป็นลายมือสาบานาเด้อค่ะต่องวดที่เพิ่นให้มาคือศูนย์ หนึ่ง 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 หนึ่งแล้วตัวกันคือหกหนึ่งหนึ่งล่างนี่เพิ่นให้สามแปดกับเก้าแปดแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาฟันโค้งสุดท้ายให้เนี่ยจ้ะประกบให้เบิ่งเลยโค้งสุดท้ายเป็นลายมืออเอกแต่ว่าต่องวดเป็นลายมือสาวานาค่ะย้ำเด้อค่ะ เป็นสูตรโหราศาสตร์มีเข้ามีหลุด พิจารณาเบิ่งค่ะ แต่ว่าอเอกว่าผู้ใดทุนน้อยฟันไปเลยที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งตัดจังซี่ก็ได้พี่น้องค่ะ มักจัดขัดผ่านเด้อค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนะคะ ฟังเสียงสัมภาษณ์ที่สาวนาบอกกับอเอกน้ำเด้อค่ะ เอ้า คลิปนี้บ่บ่หลายใหญ่ไปพี่น้องค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังสู่ขู่สู่คุณ เงินไหลกองท้องไหลเข่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ